เราควรจะมีความอดทนแค่ไหนในชีวิตเพื่อที่เราจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เรื่องของเรื่องนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อสมัยตอนที่ผมยังทำงานประจำเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับซึ่งเพื่อนของผมเนี่ยก็เงินเดือนเท่ากัน ผมเนี่ยซื้อข้าวแกงถุงนะครับจากข้างทางมากินแล้วปรากฏว่าแม่ค้าเนี่ยรัดหนังยางวิจิตรพิสดารมากนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถแกะได้ ผมก็เลยไหว้วานเพื่อนที่อยู่ข้างๆนะครับว่าช่วยแกะหน่อยได้ไหมเพื่อนผมก็หันมามองหน้าแล้วก็บอกว่าหนังยางแค่นี้เราไม่มีความอดทนมากพอในการที่จะบรรจงแกะแก้ไขปริศนา puzzle ของมันเนี่ยชีวิตนี้เราจะไปทำอะไรได้ ผมก็อ๋อมีเหตุผลครับโอเคมานั่งแกะเองสุดท้ายใช้เวลานานมากครับกว่าจะแกะได้นะครับมันมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งครับเออลืมบอกว่าสมัยนั้นผมทำงานเป็น graphic design ออกแบบเว็บไซต์นะครับลูกค้าเนี่ยต้องการงานที่มีความละเอียดละออสูงมากนะครับแล้วก็แก้ไขกันไม่จบไม่สิ้น เพื่อนๆในแผนกกราฟิกเนี่ยก็คือมารุมกันที่โต๊ะผมเพื่อช่วยกันนะครับหาทางออกว่าเราจะปิดงานนี้ได้อย่างไรจู่ๆนะครับเจ้านายของผมหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับก็เดินมาแล้วก็เออไหนมีอะไรให้ช่วยไหมเออเนี่ยตรงนี้ไงตรงนี้ปรับสีนิดนึงให้มันอ่อนนิดนึงนะแล้วงานจะสวยพี่เชื่อว่างานต้องผ่านอย่างแน่นอนแล้วเจ้านายผมก็พูดมาคำหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเอ๊ะมันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติหรือเปล่ากับความคิดของผมเจ้านายผมพูดว่าไหนมันปรับสีอ่อนยังไงต้องกดตรงไหนซึ่งสำหรับคนทำงาน graphic design ที่ใช้ Photoshop เป็นชีวิตจิตใจนะครับการปรับสีเป็นอะไรที่ง่ายมากง่ายชนิดที่ว่าเราสามารถจิ้มคีย์บอร์ดได้โดยไม่ต้องมองจอด้วยซ้ำทักษะที่ง่ายและเป็นพื้นฐานขนาดนี้ทำไมเจ้าของกิจการที่มีรายได้หลายล้านบาทต่อเดือนและมีลูกจ้างมากกว่าห้าสิบชีวิตถึงไม่รู้ล่ะและทำไมคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอย่างผมถึงได้รู้ล่ะผมเริ่มเอะใจเอ๊ะหรือที่บอกว่าเราจะไปต้องมีความอดทนแล้วรู้ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปตอนที่ผมลาออกจากงานประจำนะครับแล้วเริ่มหันมาเป็น graphic design ฟรีแลนซ์เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมได้รับงานนะครับทำเว็บไซต์นะครับให้กับบริษัทซึ่งอัตราค่าจ้างอยู่ที่ แปดหมื่น บาทซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย แปดหมื่น บาทมันถือว่าราคากลางๆครับแต่สมัยนี้คือแพงมากผมเนี่ยพยายามแบบอยากจะประหยัดต้นทุนนะครับด้วยการเรียนเขียนโค้ดเขียนภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส พี เอช พี อะไรด้วยตัวเองด้วยความที่ผมเป็นคนที่มีความอดทนมากเลยนะครับเขียนได้สัปดาห์นึงก็ยกธงขาวครับยอมแพ้ภาษาอะไรยากมากแล้วก็ไม่เข้าใจผมก็เลยแก้ปัญหาครับด้วยการไปซื้อเว็บไซต์สำเร็จรูปจากต่างประเทศมาในราคา สองพัน บาทแล้วเอาไปขายลูกค้าราคา แปดหมื่น บาทครับ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นคนมีความอดทนไหมล่ะ ถ้าลูกค้าได้ย้อนกลับมาดูคลิปนี้แล้วเอ๊ะนี่เคสเรานี่นาก็หลายปีแล้วอย่าว่ากันนะครับมีอยู่เคสหนึ่งด้วยครับปกติเวลาที่ผมทำเว็บไซต์เนี่ยผมจะอัปโหลดไฟล์นะครับเข้าไปที่แบบ ดับเบิลยู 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 ดอทเว็บไซต์ ดอท คอม ไม่ต้องมีอะไรวิจิตรพิสดารเลยนะครับแต่ว่าทางลูกค้าของผมเนี่ยเนื่องจากเป็นองค์กรบริษัทนะครับเขาจะต้องมีกฎระเบียบในการทำงานใช่ไหมเขาสั่งให้ผมเนี่ยอัปโหลดไฟล์นะครับไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เว็บไซต์ ดอท คอม สแลช ดาต้า แต่ให้มันมาแสดงผลในหน้าเว็บไซต์หลักเหมือนกับว่าเราเอาสินค้าชนิดนึงอะไปวางหลังบ้านแต่จะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาหน้าร้านและเห็นสินค้าชนิดนั้นโดยที่สินค้าชนิดนั้นมันอยู่หลังบ้านอะผมงงมากผมนั่งหาวิธีอยู่สามวันสามคืนเต็มๆอะครับ ไม่รู้จะทำอย่างไรเลยเครียดมาก สุดท้ายผมก็เลยไปจ้างคนในเว็บไซต์ Fastwork ครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เขาหาฟรีแลนซ์นะ ใครที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถเข้าไปขายแรงงานที่นี่ได้นะครับ และผมก็เจอโปรแกรมเมอร์ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับหน้าตาน่ารักสองโปรไฟล์แล้วอย่างกับพริตตี้แล้วอะไรจะเมียจ๋าฉันกำลังอธิบายให้คนดูดูอยู่ว่านี่ <laughs> ผู้หญิงหน้าตาธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นพี่โอ้ยก็หน้าตาธรรมดาแล้วไงเออไม่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหน้าตาเดี๋ยวเขาพูดถึงเรื่องความสามารถแล้วกันนะครับเขาสา
ก็ทำไปสิ อ่ะก็พูดไปดิ
เป็นโปรแกรมเมอร์ผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมจ้างเขามาพอใจไหมจ๊ะ
ไหนบอกว่าผู้หญิง
ไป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 ยอดวิวยิ่งน้อยๆอยู่ไป <laughs> ผมก็เจอโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับที่เขาสามารถทำตามที่เงื่อนไขที่ <laughs> อะไรอีกล่ะเขาสามารถทำตามเงื่อนไขนะครับที่ทางลูกค้าต้องการได้นะครับโดยคิดอัตราค่าจ้างแค่ห้าร้อยบาทและใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงในการแก้ปัญหาที่ผมพยายามงงมาถึงสามวันเต็มๆนะครับต่อมาผมได้รับงานนะครับอัปเดตคอนเทนต์ให้กับบริษัทนะครับบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งต้องอัปเดตคอนเทนต์เนี่ยวันละหนึ่งคอนเทนต์ทุกวันเป็นเวลาสามสิบวันนะครับได้ค่าจ้างเดือนหนึ่งเนี่ย สองหมื่น บาทผมก็เลยเอาเงินเดือน สองหมื่น บาทด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็มีความสามารถในการเขียนคอนเทนต์อยู่แล้วครับผมก็เลยเอาไปจ้างฟรีแลนซ์ แปดพัน บาทให้เขาทำงานแทนผมไปเลยแล้วผมก็กินส่วนต่างเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาททุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับแหมเป็นคนมีความอดทนมากความสามารถอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าจำเป็นมากๆเลยคือความสามารถในการร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นและก็ให้เงินเขาเป็นการตอบแทนเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดคิดก็ได้ครับผมต้องขอบคุณเจ้าของกิจการที่ผมไปทำงานบริษัทแรกมากๆเลยนะครับพี่เจ้าของเนี่ยได้สอนบทเรียนให้กับผมโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เอ่ยปากพูดสักคำเลยนะครับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งหรือว่ามีความอดทนกับทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะว่าเราเนี่ยสามารถหาคนที่เก่งในเรื่องนั้นๆมาช่วยงานเราได้และเราก็แบ่งรายได้กันแบ่งเงินกันต่างฝ่ายต่างวินวินเขาก็มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเราก็ประหยัดเวลาในชีวิตมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเอาเวลาไปทำในสิ่งที่เราไม่เก่งแล้วก็ไม่ถนัดนะครับ